ชายอ่อนแออะไรวะเนี่ยทำไมแข็งแกร่งขนาดนี้ ต่อสู้กับพระเส้าหลิน ว้าวอุ้ยแรงแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พลังหมดไม่ไหว โอ้ยดัมเบลก้อนหิน หนักโคตรๆ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Arm Wrestling Clicker เพิ่มพลังแขน แข่งงัดข้อ นั่นเองครับผมแม่อยู่กับเกมแนวกดๆกันอีกแล้วนะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นแนวนี้มานานสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเกมแนวนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมแนวกดๆเพิ่มพลังอัปเกรดสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมแนววิ่งๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแนวสับสิ่งของแบบนี้นะครับผมสามารถเข้าไปหาดูกันได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเด็กหนุ่มที่เราจะได้เล่นในวันนี้นั้น จะสามารถเพิ่มพลังงัดข้อเอาชนะคนอื่นกันได้หรือไม่ ก่อนที่จะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋เพิ่มพลังแข่งงัดข้อในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เจ้าเด็กหนุ่มคนหนึ่งต้องเริ่มจากการยกดัมเบลเล็กๆโอ้โหต้องกด กว่าจะได้ กว่าจะยกได้แต่ละทีนี่แม่พลังน้อย แม่ด้านล่างนะครับผมที่มีเกรด10นี่น่าจะเป็น stamina กำลังจะเลเวล2นั่นแหละ พลังมากขึ้นเฮ้ย พลังหมดไม่ไหว ตอนนี้เดี๋ยวเราก็พามาดูด้านล่าง เราสามารถเอาเงินนี่มาอัปเกรด power stamina หรือว่าอัตราการฟื้นพลังงานได้ตรงนี้ อัปเกรด power ไปก่อนเยอะๆ มาเลย โอ้โหดูสิ ตอนนี้นี่พลังเยอะ ยกสบายครับผมสำหรับดัมเบล ถ้าอยากจะเปลี่ยนดัมเบลใหม่ เราจะต้องเล่น challenge ให้ชนะ เรามาเล่น challenge กันเถอะ นี่ แข่งยกดัมเบล10 ครั้ง เดี๋ยวผม 1 2 3 มีเวลาประมาณ 30 วิ เฮ้ย ผ่านแน่นอนนะผม เอาละจับเวลาไป เฮ้ยจึ๊บ นี่แหละสำเร็จ เย้ โอ้โห สำหรับในตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนดัมเบลได้ละเพื่อน จากดัมเบล1กิโลเป็น3กิโลครับผม มา3กิโลนี่ โอ้โห บวกพลัง 32 แต่ก็ใช้พลังในการยก มากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการไปแข่งงัดข้อกันนิดหนึ่ง ลองดูเลยดีไหม เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะอ่อนแอนะ แข่งงัดข้อ ว้าวเอ้ยเอ้ยอุ้ยต้องเอาชนะให้ได้อ้าวอุ้ยอะไรเนี่ย ไม่ ชายอ่อนแออะไรวะเนี่ย ทำไมแข็งแกร่งขนาดนี้ ว้าว กลับไปฝึกใหม่นะไอ้หนู ตอนนี้พละกำลังของเรา โอ้14ครับผม ชายเมื่อกี้พลัง 200 กว่าใช่ไหม นี่เราควรจะอัพพลังให้เยอะๆ ไม่ ตอนนี้ยกดัมเบลอันนี้ได้แบบสบายๆมากขึ้น แล้วก็ดูซิมีไอเทมอะไรที่ช่วยเสริมแม่ให้กับร่างกายเรา เราอาจจะต้องไปเปิดแม่ random box ตรงนี้ก่อนนะ เอาทรงผมใหม่ก่อนละกัน เฮ้ยจึ๊บ โอ้โห ทรงผมระดับ E แม่ทรงเดิม สำหรับทรงผมจะบวก power stamina สำหรับเสื้อจะบวกการได้เงิน EXP การฟื้นฟูความแข็งแกร่ง และอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์เสริม จะเป็นการสุ่มด้านต่างๆนะ ขอทรงผมใหม่ เฮ้ย ว้าว ทรงผมระดับ C ครับผม จากชายหนุ่มผมแบบนี้ นี่ ตัดทรงใหม่ครับผม โอ้โห พละกำลังโคตรเยอะ 699 ต่อไปก็น่าจะเป็นพวกเสื้อผ้านะ จัดไป เสื้อผ้าระดับ B ครับผม โอ้โห ขอลองแต่งตัวกันนิดหนึ่ง โอ้โห เสื้อผ้านี่ระดับ D ก็จะเป็นแบบนี้ แต่งตัวเป็นแบบนี้ครับผม ลองยกดูสิ ใช้ได้ใช้ได้ แต่งตัวระดับ C โอ้โห ดูมีกล้ามครับผม แต่งตัวระดับ B แม่หน้าตาแบบโคตรฟิต โอ้โหเลเวล 8 แบบชิวๆ เริ่มมาก็ได้เสื้อผ้าแบบว่าดีๆกันเลยนะ เล่น challenge ดัมเบลแบบว่า โอ้โห ยกให้ 10 ครั้ง สบายๆ ปรึบปรึบจับเวลาไป นี่เรียบร้อยครับผม อัปเกรดพละกำลัง โอ้โหปรืดเฮ้ย ชนะแบบว่าคนอื่นสบายๆแน่นอน งัดข้อกับชายอ่อนแอ โอ้โหวิเดียวแตก ตายซะ โอ้โห ใครจะไปสู้ได้จริงไหม พลังตั้ง 1,500 ตอนนี้ ดูสิ คนต่อไป โอ้ย คนไม่มีงาน ต่อสู้กับคนไร้งานนะผม งัดข้อชนะ แข่งงัดข้อ ว้าว เรียบร้อย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นดัมเบล 5 กิโล โอ้โห เฮ้ย ชายคนนี้ก็ยังยกได้แบบสบายๆเหมือนเดิม พละกำลังของเรานี่ไม่ธรรมดาบอกเลย ลองเปลี่ยนทรงผมดูสิ ทรงที่สอง งอโอ้โห เฮ้ย มีท่าแบบว่า โอ้โห ยกดัมเบลแบบรวดเร็วครับผม แม่ช่วงเวลา fever ปั๊บปั๊บปั๊บมาดิ BJ Challenge นี่คืออะไรเอ่ย รู้สึกว่ายังกดไม่ได้ ตอนนี้อัปเกรดการ critical แล้วก็อัตราการคิเยอะๆ มีโอกาสคิ 9.1% challenge ต่อไปซิยกดัมเบล 10 ครั้งอีกแล้ว ดัมเบลเหล็ก ยกอย่างไวครับผม ชายคนนี้แข็งแกร่งจริงๆ ว้าว เรียบร้อย ดัมเบลใหม่ของเรา ดัมเบล 10 กิโล โอ้โห ดัมเบลที่หนักขึ้นเฮ้ยแต่ว่าไม่ขนามือของฉันปั๊บปราบเราควรมาอัปเกรด stamina ปั๊บปั๊บปราบอัตราการฟื้น stamina นิดนึงปรืดโอ้โหอัพได้เยอะโคตรมี stamina เหลือกินเหลือใช้ตอนนี้แข่งงัดข้อกับโอตาคุโอ้โหการแข่งงัดข้อกับชายโอตาคุเฮ้ยวัดพลังเฮ้ยจะพ่ายแพ้ไม่ได้ ชนะ กล้ามแขนของนายนี่ขอยอมรับว่าแข็งแกร่งเฮ้ยอุ้ยปวดขี้ <laughs> ความแข็งแกร่งของชายคนนี้สามารถเอาชนะชายโอตาคุไปได้ตามหาทรงผมใหม่ เฮ้ยระดับ A ครับผมโอ้โห แม่ทรงผมนี่ก้าวกระโดดจากระดับ B ไประดับ A กันเชียวล่ะสุดยอดของนักกีฬาสายจริงจังดูสิมา challenge ยกดัมเบล10 กิโล โอ้โหสบายโคตร เฮ้ยโคตรชิว นี่ดัมเบลคราวนี้15 กิโลโอ้โหดัมเบลโคตรสวย15 กิโลนี่จิ๊บจิ๊บ ช่วงเวลาหาทองครับผมว้าวเปลี่ยนดัมเบลเป็นทองอุ้ยเงินบานเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ยอดเยี่ยมนั่นแหละกลับมาเป็นดัมเบลธรรมดาเหมือนเดิมดูสินักเรียนมัธยมปลายงัดข้อกับนักเรียนมัธยมปลายครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะชนะว้าวแรงฉันเยอะกว่าโอ้โห มาดิ กล้ามโตนี่ไม่ได้วัดว่าใครแข็งแกร่ง <laughs> ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะมาเปลี่ยนดัมเบลครับผม challenge กันหน่อย โอ้โหรู้สึกว่าเรายังเปลี่ยนดัมเบลได้อีกเยอะดัมเบลคราวนี้25 กิโล โอ้โห เหล็กแบบว่าเหล็กมีความหนาแน่นสูง challenge ดัมเบลถัดไป ว้าวอยู่ในช่วงโอ้โหยกชิวๆแม่อยู่ในช่วง fever เมื่อกี้นี้ช่วยให้เราแบบว่าผ่าน challenge ได้สบายๆเลยนะดัมเบลคราวนี้45 กิโลผมโอ้โห ว้าวดัมเบลโคตรหนาโคตรแน่นแข่งกับใครวะเนี่ยคุณป้าเฮ้ยคุณป้าขายอาหารว้าวใครจะเป็นฝ่ายชนะแรงคุณป้าเยอะขนาดนี้เลยล่ะเฮ้ยอย่าแพ้นะเพื่อนเฮ้ยเอ้ยจะ คุณป้าเอ้ยเรียบร้อยรอบที่สองเฮ้ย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 เราต่อให้คุณป้าก่อนเฮ้ยคุณป้า ไม่ อึบกลับมาได้คุณป้าโดนซะ แม่พลังของเราตอนนี้โคตรเยอะกันเลยนะมา challenge ต่อไปดัมเบลฟับฟับ แม่ยังไงก็ใช้เวลาไม่กี่วิดัมเบลคราวนี้70 กิโล โอ้โห ใหญ่โคตร เฮ้ย รู้สึกว่าเริ่มจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะ คราวนี้แข่งกับโอแมนนะผม เฮ้ย นี่มันผู้เล่น เฮ้ย สควิดเกม เฮ้ย คุณลุง 001 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คุณลุงนี่แรงเยอะ เฮ้ย ดูถูกไปได้ คุณลุงน่าเครียด เรียบร้อยครับผม มาเอาชนะคุณลุง เอ้ย โอ้โห ชิลมากๆ เอาละเปลี่ยนดัมเบล เปลี่ยนได้แบบโคตรว่องไวกันเลยทีเดียว เฮ้ย ตอนนี้ยกค่อนข้างจะช้าแล้วนะ อุ้ย โอ้โห เริ่มหนักขึ้น ดัมเบล100 กิโลครับผม แม่ถ้าเป็นคนทั่วไปนี่น่าจะยกไม่ได้ง่ายๆ power จ้า จัดไป ว้าว สุดยอด นี่ยกแบบโคตรพริ้ว พลังเยอะขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึง แล้วก็คราวนี้แข่งกับเอ้ยใจแอนการแข่งงัดข้อกับใจแอน เอ้ยใครจะชนะ โอ้ยเอ้ยอุ้ยแรงเยอะแรงเยอะ แต่ฉันก็แรงเยอะเหมือนกัน รอบที่สอง เฮ้ย โอ้ต่อให้ก่อน ว้าว จะแพ้แล้วเพื่อนอึชบจุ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 บพลิกกลับมาชนะ challenge ดัมเบล100 กิโล โอ้โหดัมเบลต่อไปนี่ จะหนักขนาดไหนกันนะ เฮ้ยเอ้ย เรียบร้อย ดัมเบล150 กิโล โอ้โห เฮ้ย หนักเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหแต่ว่าแม่ร่างกายของเรานี่โคตรฟิต เพิ่ม stamina กันนิดหนึ่งปรืด stamina นี่เต็มเปี่ยม โอ้โห แล้วก็คราวนี้ เฮ้ย แข่งกับใครวะเนี่ย โอ้โห ใครรู้ว่าชายคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างก็ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้แรงแรงแรงเยอะ แรงเยอะเอาเรื่อง เราทูไฟยา เฮ้ย โอ้ย น้ำตาไหลพี่ซี่ <laughs> เอาละ challenge ดัมเบลใหม่ต้องเข้าแล้วเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เริ่มช้าลงนิดนึง ไม่ต้องอัพพลังเพิ่มกันอีกแล้วนะโอ้ยจุ๊บ นี่ อุ้ย ดัมเบลดาว 200 กิโลผมอุ้ย มันหนักขนาดนี้เลยเหรอ ยกได้ช้ามาก เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องอัปเกรด นี่ power ดูสิ ก็ยังยกได้ค่อนข้างจะช้า ต่อไปสู้กับทัตทูแมนอุ้ยท่าทางจะโหดนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โหไม่ธรรมดา คนนี้นี่นักเลงของจริง เฮ้ย แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ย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 อุ้ยเอาชนะยาก เดี๋ยวเราก็เอาดัมเบลใหม่แล้วก็ไปแข่งงัดข้อรอบสุดท้ายกันเลยละกันนะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ไหวหน่อยเพื่อน เร็วๆ ไวๆ เฮ้ย โอ้ย รู้สึกกว่าจะขึ้นได้แต่ละทีนี่ลำบากเหลือเกิน ดัมเบล300 กิโลผม โอ้โห เฮ้ยนี่มันอย่างกับยกก้อนหินโอ้โหดัมเบลก้อนหินหนักโคตรๆ <laughs> หน้านี่อุ้ยดู stamina ฉัน stamina หมด ยกก้อนหินไม่ไหวตอนนี้อัปเกรดอัตราการฟื้นปรืด ฟื้น stamina แล้วก็อัพ stamina เยอะๆนี่เราจะต้องมี stamina ไว้ยก ใครเนี่ยเส้าหลินต่อสู้กับพระเส้าหลิน ว้าวอุ้ยแรงแรงเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยแพ้ครับผมเฮ้ยคราวนี้สู้ไม่ค่อยจะไหว งวดนี้เร็ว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 เอ้ยเอาจริงนะเนี่ย เฮ้ยเอาจริงแล้วโอ้ย กดรัวกดรัวเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหกว่าจะชนะได้ครับผมเฮ้ยเอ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 ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ต้องฟิต ต้องฟิตเอ้ยอีกนิดอีกนิด เอา เร็วเอ้ยโคตรเหนื่อยโอเคนะครับผมแม่ก็ถือว่าเป็นเกมยกน้ำหนักงัดข้อที่แสนสนุกกันอีกเกมหนึ่งกันเลยนะใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองว่าสนุกโคตรเพลินแน่นอนใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมหรือมีเกมไหนอยากจะแนะนำให้พี่เล่นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ทำคลิปใหม่ๆออกมากันด้วยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ